สวัสดีค่ะวันนี้มากินข้าวนะคะผัดผักกาดขาวใส่ไข่แล้วก็ นี่ปลาสลิดทอดนะคะ อันนี้เรามาทานกันได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราขอปรุงรสก่อน เนี่ยค่ะวันนี้กินแบบง่ายๆผัดจืดๆอากาศร้อนมากนะคะเสียงพัดลมจะดังหน่อยนะคะ เพราะมันร้อนสุดๆร้อนสุดๆเลยค่ะ นี่ใส่เสื้อผิดหรือเปล่าไม่รู้ พับคอเข้าในข้างในโอเคเป็นไร เอามากินกันได้เลยค่ะอากาศร้อนมาก มากินข้าวผัดจืดๆหน่อยนะคะ พร้อมปลาสลิดทอดนะคะ ค่ะมากินกันนะคะมีส้มด้วยวันนี้ผลไม้เรานะคะ มากินกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อืมอร่อย นี่กินง่ายมาก ผัดผักกาดขาวใส่ไข่เสร็จแล้วก็มาทานเลย เป็นราดจานเดียวเหมือนกัน ร้อนมาก นี่ค่ะเนื้อปลาสลิด นี่มีมันด้วยนะเนี่ย มันค่ะ ชมข่าวไปด้วยค่ะ นี่ทำกับข้าวเย็นหน่อย เสร็จแล้วเราก็ทานเลยนะเนี่ย มันร้อน ร้อนร้อนร้อน เนี่ยปลาสลิดตัวขนาดนี้ ใส่ข้าวขนาดนี้แหละค่ะ อันนี้กินข้าวเป็นเวลาเกือบสอง ไม่เกินสามทุ่ม ชอบกินข้างใน ทอด ทอดเสร็จเอามาทานเลยนะเนี่ย ไม่ผัดง่ายๆ กินผัดง่ายๆนะคะ ผัด ผัดผักนี่ไม่อยากใส่น้ำมันเยอะนะคะ ผัดแล้วก็น้ำเติมไปสักหน่อยนึงนะคะ ผัดเสร็จ เอ่อ ขอเอานี่ลงหน่อยนะคะ มองไม่เห็น ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยว ของส้มหวานลงก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอว่าเราจะทานอะไรดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกินต่อให้จบเลยจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่จะหมดแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวของช่องประดิษฐ์ก็จะกินต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มากินต่อเลยนะคะ ที่เรา ตั้งสองกล้องกล้องแล้วใช้เวลาห้า นาที มากินกันได้เลย มากินกันได้เลย เนี่ยผัดเยอะๆ ผัดแล้วก็ทานเลยไม่จะอร่อยมากค่ะ กินผักอะดีๆเลย ผักผัด นี่ผักเหลืองๆเลยทอดเหลืองๆค่ะ ปลาตัวเล็ก ผัดผักกาดผัดผักกาดขาวกินง่ายที่สุด ผัดบวบถึงมากจะกินชอบ กินผัดผักกาดขาวผัดแตงกวานี่อร่อย ถ้าแบบว่า ท้องเป็นโรคกระเพาะก็อย่ากินเผ็ดเยอะ กินผัดจืดๆนั่นแหละ เดี๋ยวปิดก่อนนะคะ ไม่ได้ผล รอแป๊บหนึ่ง ทำไมไม่ได้ผลก็ไม่รู้สิ คลุกไปนะคะนี่ใส่ไข่สองใบ สองฟองแล้วค่ะ ใส่ไข่สองฟอง อืม นี่นะคะพลิกตัวและพลิกตัว อืม หมดพอดีเลยค่ะแค่นี้ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมขอทุกท่านจงมีความสุข เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอว่าเราจะทานอะไรรอบต่อไป